สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับวันนี้ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลสร้อยคอทองคำ หนักหนึ่งสลึง ประจำวันพุธที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับธกสเขามีการแจกทุกสัปดาห์ครับ สำหรับสัปดาห์นี้ เป็นการแจกทอง สัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า ประจำวันพุธที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้โชคดีได้รับทองคือ คุณ ประกายมาศ พิรุมไกลภักดีครับเป็นผู้โชคดีได้รับสร้อยคอทองคำหนึ่งสลึงจากธนาคารธกสนะครับ ผู้โชคดีแจ้งชื่อ ให้แจ้งชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทร ภายใน สามสิบ วันหลังจากวันที่ประกาศผล มิฉะนั้น จะถือว่าสละสิทธิ์นะครับ ผู้โชคดีได้รับทองคำหนึ่งสลึงมูลค่า เจ็ดพันสี่ร้อย บาทจากกิจกรรม แอดไลน์ธกสแจกทองทั่วไทยนะครับใครยังไม่ได้ร่วมสนุกรีบเลยเพราะว่าธกสแจกจริงแจกทุกสัปดาห์ทุกวันพุธ เขาทำมานานแล้วนะครับ เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสอง มิถุนายน หกสิบสี่ เป็นต้นไป แล้วก็จะสิ้นสุดโครงการ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้โชคดีสำรองนะครับอันนี้คุณประกายมาศ พิลมไกรภักดีเนี่ยเป็นผู้โชคดีแต่ว่าถ้าหากว่าคุณประกายมาศนี่ ทำไม่ถูกขั้นตอนคือไม่แจ้งชื่อ ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ภายใน สามสิบ วันเนี่ยเขาก็จะให้ผู้โชคดีสำรองได้รับ ต่อไปนะครับ ก็คือผู้โชคดีสำรองประจำสัปดาห์นี้ก็คือคุณสุดาเนขุนทศ คุณทวีสินลีนาราชคุณสมพรแก้วรังสีคุณวันลบสวนทองนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเขาจะให้ผู้โชคดีก่อน นะครับดำเนินกิจกรรมก็คือคุณประกายมาศพิรม ไกรภักดีนี่ต้อง อติดต่ออธนาคารจะแจ้งจะติดต่อผู้โชคดีทางโทรศัพท์เป็นรายบุคคลนะครับธนาคารเขาจะแจ้งทางโทรศัพท์มา แล้วก็สองนะครับข้อหนึ่งธนาคารจะแจ้ง มาทางโทรศัพท์ ก็สงสัยแจ้งแจ้งเข้าไลน์หรือเปล่าเข้าไลน์เจ้าตัว นะที่ อันดับที่สองนะครับเมื่อ ผู้โชคดีเห็นชื่อตัวเองแจ้งมาทางโทรศัพท์แล้วยืนยันสิทธิ์โดยแจ้งชื่อ นะครับ ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์มาทางแชท ไลน์ Official บี เอ ซี ภายภายใน สามสิบ วันหลังจากประกาศผลหากเลยระยะเวลากำหนดจะถือว่าสละสิทธิ์หมายเหตุผู้มีสิทธิ์รับของรางวัลจะต้องทำครบตามกติกาเท่านั้นของรางวัลไม่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดได้การตัดสินของคณะกรรมการถือเป็นที่สิ้นสุด ก็คือคนที่ได้รับสิทธิ์นี้นะครับ เขาก็จะมีไลน์ แล้วก็เป็นเพื่อนทางไลน์กับธกส บี เอ เอ ซี Family นะครับ พอถึงวันแจกทองวันทุกวันพุธนี่ ก็ก็จะแจ้งชื่อมาทางไลน์ว่าท่านเป็นคนได้ พอท่านเป็นคนได้แล้วท่านก็ตอบทางไลน์กลับคืนไปแชทแชทไลน์กลับคืนไปว่า แจ้งชื่อจริงนามสกุลจริงของท่านเบอร์โทรศัพท์นะครับภายในสามสิบวัน ท่านก็จะได้รับสิทธิ์นี้นะครับ หากใครไม่ทำตามขั้นตอนก็เขาก็จะให้ผู้โชคดีสำรองต่อไป เอาละครับใครอยากจะได้ทองแบบนี้บ้างครับแบบคุณประกายมาศพิรม ไกลภักดีนี่ก็ ไม่ยากครับ ก็ ให้สแกน คิว อาร์ Code เป็นเพื่อนทางไลน์กับ ธกส บี เอ เอ ซี Family เมื่อเป็นเพื่อนทางไลน์กับธกส บี เอ เอ ซี Family แล้ว แล้วก็ไปกดปุ่มคลิก สำหรับไปค้นหาตรงที่เลื่อนหาตรงที่เขาแจกทองนะ แล้วก็กดปุ่มคลิกเข้าไปแล้วก็ ร่วมตอบคำถามเกี่ยวกับตัวของท่านข้อมูลของตัวของท่านเขาก็จะมีคำถามให้ตอบ หลายเรื่องนะครับแล้วก็ กดส่งคำถามเพียงครั้งเดียว ท่านก็จะได้รับสิทธิ์ในการลุ้นทุกสัปดาห์สัปดาห์ละหนึ่งครั้งทุกวันพุธ ทองหนึ่งสลึงครับหมดเขตสามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ สำหรับสัปดาห์นี้ขอแสดงความยินดีกับคุณประกายมาศพิรมไกลภักดีครับ พิรมไกลภักครับ สวัสดีครับ